ปาด ตองขอขอเฟซดูตอง ต้องมาจากเบิร์ด อันผู้ที่สองนี่ไหม ก็จะมีผู้เบายัง
เธอช่างสวยบาดตาใครผ่านมาแล้วก็เป็นต้องจ้องมองโอ้โหอมวยอย่าช้ารีบเข้ามายังเธอน่ะต้องลองสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณชื่ออะไรแล้วคืนนี้คุณว่าไปเที่ยวกับผมใช่ไหมเอาฟังนะจะกินอะไร
โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ tutaxa happy biker เช่นเคยนะวันนี้พี่ก็จะไปส่งน้องชายที่ โรงเรียนเทคนิคอำนาจเจริญนะครับทุกคนก็ สภาพรถตอนนี้นะฮะก็เอามาหลายวันคือแบบเละเละมากเลยคือแบบรถเต็มไปด้วยฝุ่นนะครับ ก็อยู่บ้านเราก็ฝุ่นเยอะอะไรแบบนี้แหละ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปส่องสาวเทคนิคอำนาจเจริญนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ ทางขึ้นบ้านเขาก็จะบีบแตรอะไรประมาณนี้นะครับแถวบ้านบ้านเราเนาะก็คือแบบมีดอนปูตาอะไรเนี่ยก่อนออกบ้านก็ต้องบีบแตรเรียกอะไรอย่างเงี้ย เพื่ออะไรอ่ะปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยววันนี้ยังไงผมก็ต้องฝากกดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสาวเทคนิคนะครับทุกคนว่าจะน่ารักขนาดไหน ดูการแต่งตัวผมดิเนี่ยเป็นหนุ่มเทคนิคไปเลยนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าหน้าแก่เกินไปที่จะใส่ชุดหรือเปล่านะครับผม ก็ หวังว่าเราจะได้เจอสาวๆน่ารักน่ารักนะครับวันนี้ก็มันเปิดเทอมนานยังตอง
มาได้สามสี่อาทิตย์แล้ว
สามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสาวๆเขาจะน่ารักขนาดไหนที่จริงผมอยากจะขี่เข้าไปในโรงเรียนนะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ผมใส่เสื้อ เป็นเสื้อม่วงอ่าปกติเขาไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาเดินทางกันครับว่าเราจะเจอสาวๆไหมโอเคปะ ก็ถึงนาไร่ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแถวบ้านผมก็นาไร่ใหญ่เขาเรียกนาไร่ใหญ่แล้วเนี่ย อืม หวังว่าคงไม่มีตำรวจนะครับ ว้าย อะไรครับเนี่ย โอ้ บ่นปั๊บเจอปุ๊บเลยว่ะ ยังบ่นว่าอย่างหวังหวังว่ายังมีตำรวจอะไรวันเนี้ยสวัสดีครับผม ไปก่อนเด้อเดี๋ยวมาหากันเด้อ หนาวด้วยเนี่ยหนาวด้วยเหรอ รถ โอ้เสียวอ่ะ เสียวอ่ะโอ้ยกูละกันอกกันใจอยู่กันเนี่ยเอาเงี้ย เดี๋ยวพี่ไม่เข้าพี่จอดตรงนี้กัน อ๋อขึ้นหนาวเถอะ ต้องขึ้นหนาวเถอะ ไปต้องเอาหมวกกันน็อกไว้หัน กระเป๋าไม่ได้ ได้เงินน้ำแม่หรือว่าไหนกันบ่ แม่ให้มือจักบาท ร้อยสามสิบใช่ไหม อ่ะให้เรา งั้นเอาไปร้อยสี่สิบ แหลมแหลมไปอีกหมองหนึ่ง อีกตรงนี้อีกหมองหนึ่ง หนาวด้วยนี่ เดี๋ยวสิเขาเขาในเมือง อ่า ที่เป็นตาหักแก สาวอำนาจ เฮ้ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสมัยก่อนผมก็มาเล่นแถวนี้บ่อย วัยรุ่นเทคนิคเพียบ คือเด็กอำนาจโคตรนักเลงครับทุกคน <laughs> ไม่ว่าฝั่งหนูจะเป็นฝั่งชายนะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหญิงครับทุกคนก็คือแบบ แต่ละคน <laughs> โคตรนักเลงนะครับเออผมไม่เข้าใจเหมือนกัน คือแบบ คือความน่ารักของเขาคือช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยนะ ความน่ารักน่าจะช่วยได้หน่อยสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะฮะแต่แบบเอ้ เสียระบบอำนาจหมดเลย คือมีแต่นักเลงอ่ะ จะใส่กันอย่างเดียวเลยวะ อยู่ไม่ได้แล้วเรา ก็ ฝากถึงท่านมอสนะฮะก็คือเราอยู่ไม่ได้แล้วครับทุกคนถ้าเป็นแบบนี้ แย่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  ดู สามนัดก็แบบ เดี๋ยวเราวนสักรอบ ยิ้มอย่ายิ้มสิน้อง ยิ้มแต่พี่ไม่ได้นะพี่เอาจริงนะเว้ย เฮ้ย ความ อยากเข้าใจ ใจใจละลาย <laughs> คือตอนนี้ผมไม่ไม่ผมเสียนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะเพราะว่าผมพูดอยู่ระยะค่อนข้างที่จะห่างครับทุกคน เออ คือเล่นมองกันทั้งกลุ่มนี้ผมก็เขินเป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายบักตองเข้าหนึ่ง ฮะ ใช่มัน ปาด ตองขอขอเฟซดูตอง ตองตองมึงไอ้ไอ้สิพาเฮ็ดอันหนึ่ง ไอ้สิพาขอเฟซอันหนึ่งสิขอได้บ่
ต้องรู้จักเบิดหันเลย
มึงมึงไอ้สิขอให้มึง
ยิ้มใจเบิ่งแล้ว
ไอ้ว่าสิได้บ่ สิได้บ่
ฮะ
ตองสิได้บ่
บ่รู้จักเพิ่นเจ้า
ต้องมาจากเบิร์ด อันผู้ที่สองนี่ไหม
นั่นแหละ
เขาจะมีผู้เบายัง
ช่างสวยบาดตาใครผ่านมาแล้วก็เป็นต้องจ้องมองโอ้โหอมวยอย่าช้ารีบเข้ามาอย่างเธอน่ะต้องลองสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณชื่ออะไร
เขาจะมีผู้เบายัง
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้วบ้าเลย เบิร์ดเอาดีเลย เอาใส่กระเป๋า
พี่จ๋าเหรอ ก็บอกถึงเลยหอใช่ปะ
ฮะ
ทำไมไม่เป็นไร
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปผมเนาะ ยังไงผมก็ต้องฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบนะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะคะทุกคน อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็มารับน้องชายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงผมฝาก เฟสบุ๊ก และก็เพจผมด้วยนะครับผมอ่ะฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ เพจก็เพิ่งทำมาไม่นานนะครับผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tutaxa ครับผม